ฟันเรียงซ้อนเกแบบเนี้ยจะใส่ฟันที่สวยได้ไหม
ไข้มาใส่ฟัน แต่ว่ามีปัญหาตรงที่มีฟันซี่หนึ่งอะ ขึ้นอยู่นอกแนวเลย เดี๋ยวเราจะดูนะว่าถ้าฟันขึ้นอยู่นอกแนวอย่างนี้เราจะดีไซน์ฟันปลอมยังไงให้ใส่เข้าไปได้
และดูสวยกว่าเดิม มาดูฟันที่หมอมัทออกแบบกันนะคะ
อันนี้เป็นฟันปลอมที่ทำมาแล้วนะคะ แบบทำมาเดี๋ยวออกแบบให้ตรงที่ ฟันอยู่นอกแนวอะ โบฐานฟันปลอมไว้ พอใส่เข้าไปมันจะออกมาลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลักษณะโบให้เห็นแบบ ฟันแชะขึ้นมาได้ปกติ คือฟันปลอมเราสามารถออกแบบให้ ใส่ลงไปในปากได้หลายๆแบบอะค่ะ คนไข้ไม่ต้องกังวลเพราะว่ายังไงก็ใส่ได้ กัดฟันนะคะ ก้มหน้าลงหน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่าคนไข้กัดสนิท แต่เคสนี้เป็นเคสที่ ฟันล่างอยู่ล้ำฟันบนนะคะ เลยกัดมาได้ลักษณะนี้
อีกเคสหนึ่งฟันเกมากเลยค่ะ แล้วก็ดูช่องตรงกลาง หมอมัทจะใส่ฟันยังไงให้ดูสวยได้ล่ะคะ ก็ใส่แบบนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่า over denture ก็คือใส่ฟันปลอมทั้งหมดเลยค่ะ ครอบทับไปบนฟันเดิม ไม่เห็นฟันเดิมเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วมแชร์ประสบ